<laughs> แสดง โอ้ยอย่าเลย please <laughs> อย่าทำอย่างนั้น เพราะว่าการกระตุกของหัวใจ มันไม่บอกนะ ว่าคุณจะทนได้ไหม <laughs> คุณอาจจะทนไม่ได้ตอนที่หัวใจคุณกระตุกแรงๆเพราะคุณแสดงนี่แหละ
อาจจะมานอนเล่นอยู่นี่
แม่นนั่นก็จะมีหม่องพักเขา <laughs> หลังจากดูภาพนูนแล้วเราก็พยายามขึ้นบันไดนะคะ เราลืมนับไปว่ามันกี่ขั้นเนี่ย <laughs> เราต้องค่อยๆเดินนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ชมภาพไปด้วยค่ะ <laughs> ไม่งั้นเราก็จะเดินไม่ถึงค่ะ เราจะขึ้นไม่ถึง อุ้ยฝนยังตกอยู่เลย อยากเป็นนก จะบินไปบนท้องฟ้า แล้วก็มองลงมา บนพื้น
น่าสิใส่ไม้ที่พวกเขาเฮ็ดไอ้ทางเดินนำคาเฟ่
<laughs>
จังบ่ผุไว
อย่าเสียงหายใจแรงสิคะ โอ้ยไม่ต้องใช้ไม้เลยเอาซี่แพ็คคือเขานั่น ไม่ก็เหล็กเลย เนี่ยเอาเหล็กกล่องเนี่ย
เหล็กมันก็เป็นสนิมเนี่ย
เป็นมันก็แข็งแรงกว่ากัน แล้วเราก็ขึ้นมาสำเร็จแล้ว ไปต่อไปต่อ
สายไฟ
เออ การระมัดระวัง โอ้ยเขาเอาไม้มาค้ำหินเลย น่ารักจังเลย อยากค้ำมั่ง มีรากด้วย <laughs> อย่าถาม <laughs> ขึ้นมาได้ก็แบบว่าบ่เศร้าบ่สาวนะ เนี่ย เอ้า
ไปถ่ายรูปกับพระวิษณุให้แหน่
ขึ้นมาถึงก็มาเจอผู้ชายนางสาว <laughs> ผู้ชายนางสาว ใส่คือจังว่าเก่งแท้จ๊ะ <laughs> ไหนพระวิษณุนั่นล่ะ โอเค อ่ะ ดูรอบทิศก่อน เออ บอกพี่พวนเฮ้ย เครือบอกพี่พวนตัวนี้ อยู่หน้าเฮาก็มีนี่